โอเคครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Honda CBR 650F ของเรานะครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอนี่ครอบถังโหนกนะครับผม โหนกนูนสวยเลยนะครับผม ผู้ชายชอบแน่นอนนะ ก็เป็นเพียวคาร์บอนเนาะ เกือบเต็มใบนะ เป็นแบบเกือบเต็มใบนะครับผม นี่เป็นไง สวยไหมล่ะ โห สุดยอดนะครับผม อันนี้มาทาบดูเฉยๆนะ ว่ามิติมันประมาณนี้นะครับผม มันเป็นเกือบเต็มใบก็ค่าเสียหายอยู่ที่ 3,500 บาท มีการรับประกัน 1 ปีนะครับผม นี่ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม ใครหาอยู่รีบจับจอง ถ้าช้าก็ต้องรอขึ้นงานนะครับผม นี่งานสวยๆเนียนๆเลยนะครับ อันนี้ขนาดครอบกับครอบถังผมอีกทีนะ มันยังดูเนียนเลย แล้วพอครอบถังจริงขึ้นมานี่จะสวยมากแน่ๆนะ เดี๋ยวรอชม เดี๋ยวมีรีวิวจากลูกค้าแน่นอน นี่เราถอดกันออกมาแล้ว นี่มันจะประมาณนี้เป็นไง เงาโหจนเห็นหมวกกันน็อก เนี่ยสวยปะล่ะ ใครเห็นก็อยากได้จริงๆ เราทำเองเรายังอยากจะได้เองเลยอะ โอเค เดี๋ยวไปละ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม เดี๋ยวมีอะไรมานำเสนอก็เดี๋ยวบอกให้